นับแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัยเป็นต้นมา พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำ ในการบังคับบัญชาทหารและไพร่พล เข้าต่อสู้กับอริราชศัตรู เพื่อปกป้องรักษาบ้านเมือง มาทุกยุคทุกสมัย ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ได้ทรงกอบกู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล พระองค์ได้ทรงกระทำสงครามยุทธหัตถี เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 ซึ่งกองทัพบกได้ยึดถือเป็นวันกองทัพบกในเวลาต่อมา ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ได้ทรงกอบกู้อิสรภาพจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และได้ทรงรวบรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้เป็นองค์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ได้ทรงปกป้องผืนแผ่นดินไทยในสงครามเก้าทัพอันยิ่งใหญ่ จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปิยมหาราช ได้ทรงพัฒนาและปรับปรุงกิจการทหารให้มีความทันสมัยเทียบเท่านานาอารยประเทศ เพื่อให้สามารถเผชิญกับภัยคุกคามจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก และเพื่อเป็นการแสดงพระราชอำนาจในฐานะเป็นองค์จอมทัพไทย จนนำมาสู่การจัดตั้งกรมยุทธนาธิการ หรือกระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2430 และพร้อมกับการกำเนิดของกองทัพบกที่มีรูปแบบการจัดหน่วยสมัยใหม่ในปัจจุบัน
ไทยไว้แน่ เหล่า ทหารเป็นสง่าชาติอยู่สีเฟื่องฟูคู่ไทย ราบสนามแดนดินจนหมดสิ้นไป ให้ไตรรงค์ของไทยคงอยู่ เกียรติทหารกองทัพบกชาติไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจไม่ว่าสูงเกียรติประวัติที่ไว้ใครใครยอม
กองทัพบกในปัจจุบันได้มีการพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างการจัดหน่วย และบทบาทภาระหน้าที่ เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคง ทั้งในปัจจุบัน และแนวโน้มสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการพัฒนาที่สำคัญดังนี้ การพัฒนาศักยภาพของกองทัพ ดำเนินการเสริมสร้างกองพลทหารราบที่ 11 ให้เป็นหน่วยทหารราบยานเกราะเบา เพื่อเป็นต้นแบบแนวคิดการจัดหน่วยทหารราบในอนาคต และเป็นหน่วยที่มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ปรับการจัดหน่วยทหารราบส่วนใหญ่ให้เป็นหน่วยทหารราบรูปแบบใหม่ เพื่อให้มีมาตรฐานเดียวกัน ง่ายต่อการฝึกและการปฏิบัติงานร่วมกัน กำหนดให้กองพลทหารราบที่ 7 และกองพลทหารม้าที่ 3 เป็นกองพลทางยุทธศาสตร์ หรือหน่วยป้องปรามทางยุทธศาสตร์ เพื่อให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ ในการเสริมสร้างความพร้อมรบภายใต้ข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ สามารถรองรับการพัฒนาระบบกำลังสำรองในอนาคต จัดตั้งหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว ระดับกองพันในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 2 และ 3 พัฒนากองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานให้เป็นแบบผสม ซึ่งจะมีทั้งอาวุธแบบลำกล้อง และแบบนำวิถี ทั้งนี้ในอนาคต กองทัพบกจะยังคงยืนหยัดในเจตนารมณ์ดังกล่าวอย่างไม่เสื่อมคลาย เพื่อให้ได้รับความเชื่อมั่นและศรัทธาจากประชาชน และประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนตลอดไป สมดังอุดมการณ์ของกองทัพบก เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และประชาชน